Audio Jungle.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยกับช่อง MJ Sport กับผมแอดมินเม้งนะครับขนลุกงาบงาบครับว่าสิบ่เฮ็ดคลิปเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องอุ้ยมันอยากเว้าอยากชื่นชมนักเตะไทยครับพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่ ทำผลงานได้อย่างสุดยอดนะครับแอดมินก็โอ้โหมีแต่ความรู้สึกปลาบปลื้มดีใจนะครับสถานการณ์ณตอนนี้ก็เลยอยากมานำเสนอข่าวให้ได้ชมกันแบบติดๆกันไปเลยนะฮะอย่าเพิ่งเบื่อนะครับ เราไปเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับโอ้โหหลังจากที่ ทีมชาติไทยได้ประตูตีเสมอเกาหลีใต้นะครับในช่วงครึ่งหลังเนี่ยมันเกิดคำถามขึ้นนะครับว่าลูกนั้นน่ะ ที่ สุพรรณบันตายิงเข้าน่ะ จากการเปิดทางด้านข้างของนิโคลัสมิโคลสันนะครับ โดยนิโคลัสมิโคลสันนั้นเป็นคนยิงหรือว่าเป็นคนเปิดนะครับ หลังจากนั้นจบเกมนะครับนิโคลัสมิโคลสันก็ออกมาตอบด้วยตนเองแล้วนะครับโดยนิโคลัสมิโคลสันตอบชัดๆยิงหรือคอร์สช็อตตรงตะข่ายใส่ทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ ทำเอาหลายคนสงสัยนะผมก็สงสัยเหมือนกันเพราะจังหวะนั้นดูเหมือนจะ ยิงเลยนะฮะ โดยจังหวะที่นิโคลัสมิโคลสันสับไกลทางฝั่งขวานะครับก่อนบอลจะพุ่งทะลุแผงแนวรับเกาหลีใต้ไปถึงสุพนัทเหมือนตาที่เป็นลูกยิงตีเสมอให้กับไทยได้ 1-1 นั้นว่าเป็นจังหวะยิงหรือคอร์สกันแน่ล่าสุดนะครับนิโคลัสมิโคลสันตอบเองเลยนะครับตอบชัดว่าจังหวะนั้นตนไม่ได้ยิงนะจ๊ะแต่ตั้งใจที่จะคลอสบอลตั้งแต่แรกอยู่แล้วผมมองเห็นพวกเขาอยู่ตลอดเวลา โดยลูกนั้นไม่ใช่ลูกยิงแต่เป็นการคลอสบอล ผมมองสุพนัทเหมือนตาอยู่ตลอดเวลาผู้คนบอกกันว่าผมตั้งใจจะยิงแต่อันที่จริงผมตั้งใจคลอสบอลตั้งแต่แรกอยู่แล้ว สุดยอดนะครับโอ้โห ก็ลูกนั้นแอดมินก็คิดว่าน่าจะยิงนะแต่เจ้าตัวตอบเลยนะครับว่าเห็นสุพนัทเหมือนตา อยู่ในตำแหน่งที่จะโฉบแล้วก็เลยกึ่งยิงกึ่งผ่านนะครับก็เป็นการประสานงานที่ยอดเยี่ยมนะครับเอาเป็นว่า จะยิงเองหรือว่าผ่านก็สวยครับลูกนี้สุดยอดครับพ่อแม่พี่น้อง เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ สื่อโลกลูกหนังยก3แข้งทีมชาติไทยเจ๋งสุดนะครับเกมบุกคว้าแต้มจากทีมชาติเกาหลีใต้ โด่งดังอีกแล้วนะครับทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะฮะภายใต้การนำทัพของกุนซือชาวญี่ปุ่นมาซาทาดะอิจิเอะสร้างผลงานกระหึ่มเอเชียบุกไปคว้าแต้มสำคัญนะครับจากทีมชาติเกาหลีใต้ถึงถิ่นโซลเวิลด์คัพสเตเดียมในการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดที่ 3 นะครับโดยล่าสุดนะครับฟุตบอลนะฮะสื่อลูกหนังชื่อดังทางด้านวิเคราะห์สถิติลูกหนังโลก ซึ่งเป็นเว็บไซต์ชื่อดังระดับโลกที่มีคนใช้งานเนี่ยโอ้โหหลายร้อยล้านคนนะครับได้เปิดเผยโฉมหน้า3ผู้เล่นทีมชาติไทยเจ๋งสุดนะฮะเกมบุกคว้าแต้มจากทีมท็อปทวีปเอเชียและของโลกอย่างทีมชาติเกาหลีใต้ทีมอันดับที่22ของโลก โดยมีนิโคลัส มิโคสันนะครับผู้ที่ทำแอสซิสต์ในเกมนี้ได้รับคะแนนอยู่ที่ 7.4 คะแนน รวมไปถึงสุพนัทเหมือนตานะครับผู้ที่ยิงใส่เกาหลีใต้ตรงตะข่ายอย่างสวยงามได้รับคะแนนไป 7.4 คะแนนนะครับ ก็คะแนนเท่ากันกับนิโคลัส มิโคสันเลยคนหนึ่งเป็นคนแอสซิสต์ให้อีกคนหนึ่งเป็นคนยิงนะครับส่วนอีกคนหนึ่งที่เป็น Man of the Match ได้คะแนนสูงสุดเลยนะครับ บอใส่ไผผู้ใดหรอกครับพ่อแม่น้องปฏิวัติคำไหมนะฮะได้รับการเชิดชูว่าโคตรเหนียวในเกมนี้นะฮะโอ้โหมือเนี่ยเซฟอย่างกับปลาหมึกได้รับคะแนนความสามารถอยู่ที่ 7.8 คะแนนนะครับก็สูงที่สุดภายในทีมชาติไทยของเรานะครับส่วนผู้เล่นคนอื่นก็เล่นดีหมดนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น ชนาธิปได้คะแนน 6.7 นะครับ สุภชัยใจเด็ดได้ 6.6 คะแนนนะครับ สุภโชคสารชาติได้ 6.7 คะแนนนะครับ ทางด้านของ พิรณชำรัศมีได้ 6.0 คะแนนนะครับเจริญศักดิ์วงกรได้ 6.9 คะแนนนะครับ วิรเทพป้อมพันธ์นะครับได้ 6.6 คะแนนนะครับธีรทรบุญมาทันนะครับกัปตันทีมได้ 6.7 คะแนนนะครับ ปัญษาเหมวิบูลย์นะครับได้ 6.4 คะแนนนะครับ แล้วก็สุพรรณทองสงฆ์นะครับได้ 6.5 คะแนนนะครับก็ถือว่า เล่นดีกับทุกคนเลยนะครับส่วนปฏิวัติคำไหมเก่งสุดนะครับ เซฟจนมือแทบแตกนะครับ เรามาดูข่าวต่อไปกันเลยครับแฟนบอลน่าจะยิ้มแก้มปริกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่แน่จริงห้ามผ่านสื่อลูกหนังโลกเปิดสถิติสุดทึ่งปฏิวัติคำไหมในด่านทีมชาติไทยดวลเกาหลีใต้ คนหลงหลานจบเกมทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเราภายใต้การนำทัพกุนซือญี่ปุ่นมาซาดะอิจินะครับสร้างผลงานสุดๆกระหึ่มเอเชียบุกไปคว้าแต้มสำคัญจากเกาหลีใต้ถึงถิ่นสนามโซลคัพสเตเดียม ในการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียในกลุ่ม C นัดที่ 3 นะครับล่าสุดนะครับสื่อลูกหนังโลกชื่อดังทางด้านวิเคราะห์สถิติลูกหนังโลกเปิดเผยสถิติสุดเจ๋งของปฏิวัติคำไหมผู้รักษาประตูทีมชาติไทยสร้างผลงานอย่างสุดทึ่งในเกมดวลท็อปอันดับ 22 ของโลก อย่างเกาหลีใต้นะครับเกมนี้ ปฏิวัติคำไหมทำเอาซงฮึงมิน อีคังอินนักเตะระดับโลกของเกาหลีใต้ มีเหนื่อยนะครับยิงอย่างไหนกับพวกเขาเพราะไม่น้องตีนแตกบอลแตกกับพวกเขายิงมาเลยยิงมุมไหนก็ได้ บอกได้เลยสดๆนะครับโดยซงเฮมินกับอีคิงอันเนี่ยถึงกับออกอาการเซ็งหลังจบเกมนะครับยิ่งจะได้กับเขา โดยปฏิวัติคำไหมนะฮะนายประตูทีมชาติไทย มีสถิติในการเก็บแต้มครั้งประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ สถิติส่วนตัวมีดังนี้นะฮะลงเล่น90นาทีสัมผัสบอล33ครั้ง17บอลยาว11บอลยาวอย่างแม่นยำก็มากเป็นอันดับหนึ่งของเกมนี้ 64.7% อัตราบอลยาวความแม่นยำก็มาเป็นอันดับที่1ของเกมนี้ เกมนี้7เซฟนะครับท่านผู้ชมโอ้โหโคตรโหด7เซฟและเซฟหนักๆทั้งนั้นเลย ก็มาเป็นอันดับที่1ของทีม สถิติต่อไปนะครับก็คือทางด้านของ Diving Save นะครับมีอยู่ที่4ครั้งนะฮะซึ่งมากเป็นอันดับที่1ของเกม และอีกหนึ่งสถิติก็คือ1 Good High Shame นะครับก็มากเป็นอันดับที่1ของเกมนี้นะครับสถิติยอดเยี่ยมมากท่านผู้ชมโอ้โหโคตรโหดนะครับเซฟจังหวะสำคัญเนี่ย7ครั้งนะครับคือบอกได้เลยว่าเป็นลูกยากๆทั้งนั้นเลยนะฮะปฏิวัติคำไหมเนี่ยคือนิ่งมากเกมเมื่อค่ำคืนที่มันมานะครับปฏิกิริยาว่องไวนะครับโดยสายตาเนี่ยแบบปั๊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 บ พุ่งแบบสุดเหยียดนะครับแล้วก็สรีระการพุ่งเนี่ยโคตรงามนะครับนี่คือนายประตู ยอดเยี่ยมในเกมนี้เลยนะครับอายุน้อยด้วยนะครับแอดมินโคตรชอบเลยทีเดียวนะครับ สุดๆจริงๆนะฮะ เรามาปิดท้ายกันที่อาการบาดเจ็บของโกอุ้มหน่อยนะครับ ล่าสุดนะครับอิชิอิเปิดเผยถึงอาการบาดเจ็บของกัปตันทีมโกอุ้มนะฮะ มาซาดะอิชิอิยืนยันกัปตันทีมธีราทรบุญมาทันไม่ได้เจ็บมากนักนะครับ แต่เจ้าตัวรู้สึก ว่าจะมีอาการบาดเจ็บจึงรีบขอเปลี่ยนตัวออกทันทีกลัวจะบาดเจ็บ มากไปกว่านี้นะครับ แต่ก็ต้องรอนะฮะให้การเช็คละเอียดยิบอีกทีก่อนที่จะดวลกับเกาหลีใต้นะครับอีกครั้งในวันอังคารที่ 6 มีนาคมนี้ โดยอาการบาดเจ็บของอุ้มนะครับ ก็อยู่ในช่วงท้ายเกมแล้วนะครับท่านผู้ชม โกอุ้มนั้นมีอาการบาดเจ็บต้องหามออกไปเลยนะครับ ก็ยังตอบไม่ได้ว่ามีการบาดเจ็บ หนักเพียงใดแต่เบื้องต้นไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากนักนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันใน 2-3 วันต่อจากนี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรโกอุ้มนั้นคือวิ่งตลอดเลยนะครับอายุ34 ปีแล้วนะครับก็เป็นธรรมดานะครับแต่ว่าเจ้าตัวก็รู้ก่อนนะครับกลัวว่าอาจจะมีอาการบาดเจ็บหนักก็เลยขอเปลี่ยนตัวออกเลยนะครับโกอุ้มก็ ป้องกันไว้ก่อนนะครับ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับ และนี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบพิเศษนะครับกับ ช่อง MJ Sport Admin Meng นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ